เว้ยพี่ เร็วเข้าไปกันเถอะ
ขอเวลาสักสองสามนาทีไม่ได้เหรอ ทำไมนายไม่พาบูสเตอร์กับอีเวอร์ไปที่นั่นก่อนล่ะ
ฉันพาพวกเขาไปที่นั่นมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้ฉันเพิ่งกลับมา
แล้วทำไมนายไม่อยู่ที่นั่นเลยล่ะ
ฉันทิ้งเธอไว้ที่นี่ไม่ได้ จะทำยังไงถ้าเธอหลงทางขึ้นมาล่ะ
เอาเธอฉันอายุน้อยกว่านายแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
โอเค แต่ฉันจะรอเธออยู่ข้างนอก เรียกฉันได้ถ้าเธอพร้อมที่จะไปแล้ว อ้อ ฉันเดาว่าสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปมาก มีแม้กระทั่งทางเดิน ที่นี่ไม่เหมือนเมื่อก่อน
หลีกไปให้พ้นทาง เอา ขอขอโทษที ฉันกำลังรีบน่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะ ตอนนี้ฉันพร้อมที่จะไปละ เกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย
เรื่องมันยาวน่ะ งั้นเราไปกันเถอะ
โอเค ได้ แต่ฉันขอทำบางอย่างให้นายก่อนนะ แล้วเอฟี่บอกให้เราฟังว่าเขาอยู่ที่ไหนงั้นเหรอ
เดี๋ยวเธอก็รู้ในไม่ช้านี่แหละ
อยู่ไหนเราก็ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
เราถึงแล้วที่นี่แหละ
ที่นี่ไม่มีทางอ่ะ มันใหญ่กว่าของเราตั้งเยอะนะ
สวัสดี เอฟี่ เธออยู่ไหม อีวุย
พี่ใหญ่
เฮ้ย เป็นไงบ้าง
ใช้เวลานานพอสมควรนะ
นี่คือที่ที่เราซื้อเหรอ
<laughs> ใช่ เธอคิดยังไงล่ะ
มันใหญ่มาก
เฮ้ย เอฟี่ และแบ็กกี้ล่ะ
แบ็คกี้เหรอ
เธอรู้จักเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเขาอยู่ข้างหลังนายหรอกเหรอ
เวลานี้นายไม่เห็นฉันงั้นเหรอ จริงดิ
โอ้ โทษที ฉันผิดเองแหละ
ยังไงก็ตาม ฉันมีบางอย่างจะบอกนาย
อะไรเหรอ
มันแปลกไหมที่นี่มีผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
แบ็กกี้
ฉันคิดว่าเธอกำลังเหยียบบางอย่างอยู่นะ
อุ๊ปส์ขอโทษที
เออ อีกแล้วเหรอ
ไง ฉันนินเฟียยินดีที่รู้จัก เป็นเพื่อนกันนะ
เออเออโอเค
เยี่ยม
เฮ้ แบ็กกี้ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ฉันจำไม่ได้ว่าเคยเจอเธอที่นี่มาก่อน
นั่นเพราะเธอเพิ่งมาใหม่น่ะ ยังไงเธอก็น่ารักอยู่ดี
ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่นายเห็นในตัวผู้หญิงคนนั้นจริงๆ แม้ว่า